คลิปนี้จะพามาทำความรู้จักวิธีป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูที่เข้าทำลายผลิตผลในโรงเก็บ ปัญหากวนใจของเกษตรกร ผู้ประกอบการ หรือคนทั่วๆไปที่ต้องพบเจอในชีวิตประจำวัน จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย อันดับ Coleoptera แมลงในอันดับนี้เป็นอันดับของแมลงที่มีจำนวนชนิดมากที่สุด ประกอบด้วยแมลงทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ มีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ มีปากแบบกัดกิน มีปีกสองคู่ ปีกคู่หน้าเป็นแผ่นแข็งเรียกว่า เอลิต้า ปีกคู่ที่สองเป็นแผ่นบาง เป็นแมลงที่พบได้ทั่วไป ทั้งในดิน ในน้ำ ทำลายพืชโดยการกัดกิน เจาะไม้ ชอนไช ตลอดจนเข้าทำลายผลผลิตในโรงเก็บแมลงในวง Anobiidae หนึ่ง มอดยาสูบ ชื่อสามัญ Cigarette Tobacco Beetle ชอบอยู่ในที่มืด ตามซอกมุมต่างๆ ในโรงเก็บ แต่ถ้ามีแสงสว่างจะตอบสนองได้ดีโดยการบิน ตัวเต็มวัยอาจต้องการเพียงแค่น้ำ หรือไม่กินอาหาร และมีอายุสั้น ตัวเต็มวัยมีขนาด สองถึงสาม เซนติเมตร สีน้ำตาลแดง รูปร่างลำตัวเป็นวงรี ส่วนอกจะปกคลุมส่วนหัว ปีกมีขนละเอียด มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับมอดสมุนไพร มักจะเข้าทำลาย โดยการกัดเจาะเข้าไปหรือมุดเข้าไปตามช่อง หรือรอยแตกของภาชนะบรรจุเพื่อเข้าไปวางไข่ เมื่อตัวหนอนฟักออกจากไข่แล้ว จึงเข้าไปกัดกินอาหารที่อยู่ภายในบรรจุภัณฑ์ทำให้อาหารที่บรรจุอยู่ภายในถูกกัดกินเป็นรูพรุนไปทั่ว วงจรชีวิตของมอดยาสูบ มอดยาสูบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบสมบูรณ์ คือมีทั้งหมดสี่ระยะได้แก่ ระยะไข่ ระยะตัวอ่อน ระยะดักแด้ ระยะตัวเต็มวัย ตลอดวงจรชีวิตใช้เวลา สี่สิบถึงเก้าสิบ วัน เพศเมียวางไข่ สิบถึงหนึ่งร้อย ฟอง ใช้เวลา หกถึงสิบ วัน จะฟักเป็นตัวอ่อน ระยะตัวอ่อนใช้เวลา ห้าถึงสิบ สัปดาห์ สามารถลอกคราบได้ สี่ถึงหก ครั้ง ระยะดักแด้ใช้เวลา หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ ปกติตัวเต็มวัยมีอายุประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด วัน แต่มีรายงานว่าถ้ามอดยาสูบตัวเต็มวัยได้รับน้ำและเกสรดอกไม้จะมีอายุยาวขึ้นประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ วัน วิธีการป้องกันกำจัด ควรทำความสะอาดพื้นอาคารอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดแหล่งอาหารที่ตกอยู่ตามพื้น และแหล่งหลบซ่อนตามซอกมุมต่างๆ ซ่อมแซมรอยแตกร้าวของผนังอาคาร เพื่อป้องกันการเข้ามาอาศัยของแมลง ทำการฟูมิเกตวัตถุดิบก่อนที่จะนำเข้ามาเก็บไว้ และฟูมิเกตสินค้าที่รอ reject เพื่อป้องกันการแพร่พันธุ์ของแมลงในโรงเก็บ กระจายไปในพื้นที่ใกล้เคียงได้ไม่เก็บวัตถุดิบไว้เป็นเวลานาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์หรือแหล่งสะสมของแมลงในโรงเก็บ ใช้ pheromone trap เพื่อกำจัดตัวเต็มวัย และเป็นตัวมอนิเตอร์ การระบาดและการแพร่กระจายของแมลง จำพวกมอดแป้ง และมอดยาสูบ สอง มอดสมุนไพร ชื่อสามัญ Drugstore Beetle หรือ Biscuit Beetle ลักษณะคล้ายกับมอดยาสูบ ขนาดลำตัว สองจุดสองห้า ถึง สามจุดห้า มิลลิเมตร สีน้ำตาลแดงและรูปทรงรี ต่างกับมอดยาสูบคือมอดสมุนไพรมีหนวดสามปล้องสุดท้าย จะขยายเป็นปล้องชัดเจน ส่วนหัวหุ้มอยู่ใต้อก ปีกคู่แรกแข็ง มีลักษณะเป็นร่องแนวยาว พฤติกรรมของตัวเต็มวัยจะบินตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น มอดสมุนไพร ชอบอยู่ในสภาพที่อุ่น สามสิบ องศา สามารถกัดทะลุผ่านพลาสติกเพื่อเข้ามาทำลายผลผลิตที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์เช่น ช็อกโกแลต ขนม และขนมปังกรอบ แต่ก็พบได้ในผลิตภัณฑ์อาหารแห้งเช่น สมุนไพรแห้ง และเครื่องเทศเป็นต้น วงจรชีวิตของมอดสมุนไพร มอดสมุนไพรมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบสมบูรณ์คือ มีทั้งหมด สี่ ระยะ ได้แก่ ระยะไข่ ระยะตัวอ่อน ระยะดักแด้ ระยะตัวเต็มวัยระยะไข่ ตัวเมียวางไข่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ฟอง ลักษณะไข่มีสีขาว มีระยะเวลา สามถึงเจ็ด วัน ฟักไข่เป็นตัวอ่อน ระยะตัวอ่อน มีลักษณะเป็นหนอนมีสีเหลือง ลำตัวโค้งงอ มีระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือน เข้าสู่ระยะดักแด้ มีระยะเวลา สิบสองถึงสิบแปด วัน จะลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย วงจรชีวิตตั้งแต่ระยะไข่ถึงตัวเต็มวัย ประมาณ สองถึงเจ็ด เดือนมอดสมุนไพรชอบอยู่ในสภาพที่อุ่น สามสิบ องศา ทำลายผลผลิตที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ กินพืชอาหารหลากหลาย กินแป้ง ส่วนผสมของแป้งสำเร็จต่างๆ สามารถกินยาได้ ขนมปัง คุกกี้ ช็อกโกแลต และเครื่องเทศ กินสาหร่ายแห้ง อาหารสัตว์ กินวัสดุที่ไม่ได้เป็นอาหารได้ เช่น ขนสัตว์ ผม หนัง เขาสัตว์ และตัวอย่างพืช และสัตว์ในพิพิธภัณฑ์ พบในรังนกพิราบ สามารถเจาะกินหนังสือได้ การป้องกันมอดสมุนไพรการป้องกันแมลงไม่ให้เข้าทำลายอาหาร ควรหมั่นสำรวจดูแลทำความสะอาดบริเวณที่ประกอบอาหาร ที่ผลิตอาหาร และบริเวณที่เก็บรักษาผลิตภัณฑ์อาหารอย่างสม่ำเสมอ บรรจุภัณฑ์ที่มีการเปิดแล้วใช้ไม่หมด ควรปิดให้มิดชิด ป้องกันการเข้าทำลายของมอดสมุนไพร การควบคุมมอดสมุนไพร หาแหล่งที่มอดสมุนไพรเข้าทำลาย และกำจัดแหล่งมอดสมุนไพรด้วยการใช้ความเย็นหรือความร้อน จากนั้นปิดภาชนะหรือบรรจุภัณฑ์อย่างมิดชิดไม่ให้แมลงเข้ามารบกวน หากมีความจำเป็นต้องใช้สารเคมีให้อ่านคำแนะนำบนฉลากและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด การจัดการแบบผสมผสาน Integrated Pest Management ถ้ามีการระบาดรุนแรงในปริมาณที่มาก การรมฟิวไมแกนใช้กำจัดได้ดีที่สุด และใช้สถานีฟีโรโมน pheromone trap เพื่อกำจัดตัวเต็มวัย และเป็นตัวมอนิเตอร์ การระบาดและการแพร่กระจายของแมลงจำพวกมอดแป้ง และมอดยาสูบ สาม ด้วงเมล็ดกาแฟ ชื่อสามัญ Coffee Bean Weevil ตัวเต็มวัยสีน้ำตาลอมเทา ขนาดลำตัว สามถึงห้า มิลลิเมตร ขาและหนวดยาว สาม ปล้อง ปล้องสุดท้ายเป็นรูปกระบอง ปีกมีแต้มสีดำ ปกคลุมส่วนท้องไม่มิด อาศัยอยู่ในธรรมชาติที่มีความชื้นและอุณหภูมิอบอุ่น ด้วงกาแฟเป็นศัตรูที่สำคัญต่อการเก็บรักษาเมล็ดกาแฟ มันสำปะหลังแห้ง และผลิตผลทางการเกษตรชนิดต่างๆ มักก่อให้เกิดความเสียหายต่อคุณภาพมากกว่าเสียหายที่เกิดจากการทำลาย วงจรชีวิตของด้วงเมล็ดกาแฟ ด้วงเมล็ดกาแฟ มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบสมบูรณ์ คือมีทั้งหมด สี่ ระยะ ได้แก่ ระยะไข่ ระยะตัวอ่อน ระยะดักแด้ ระยะตัวเต็มวัย ตัวเมียของด้วงกาแฟจะวางไข่ที่ผลิตผลได้ครั้งละประมาณ ห้าสิบ ฟอง ก่อนที่จะฟักเป็นตัวอ่อน อาศัยอยู่ในอาหาร หรือเมล็ดธัญพืช จนกระทั่งเข้าสู่ระยะตัวเต็มวัย ตลอดวงจรชีวิต ใช้เวลา ยี่สิบ หกถึงหกสิบหก วัน ในอุณหภูมิ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ในความชื้นที่มีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช และสามารถปรับตัวได้ดีในสภาพอากาศต่างๆ วิธีการป้องกันควบคุม ควรเก็บผลผลิตกาแฟในระยะเวลาและฤดูกาลที่ถูกต้อง อย่าปล่อยผลกาแฟที่สุกหรือผลกาแฟแห้งแล้ว ทิ้งให้ติดค้างอยู่บนต้น หรือผลกาแฟที่ร่วงหล่นลงสู่พื้นใต้ทรงพุ่ม ควรกำจัดออกไปจากพื้นที่เพาะปลูกให้หมด ตัดแต่งกิ่งที่ให้ผลแล้ว หรือกิ่งที่มีผลแห้งติดอยู่ เพื่อกำจัดมอดที่หลบซ่อนอยู่ และทำให้ทรงพุ่มกาแฟโปร่ง ไม่เกิดร่มเงามาก หลีกเลี่ยงการตากผลกาแฟสุกบนพื้นดิน หรือตากอยู่ในบริเวณพื้นที่เพาะปลูก หรือบริเวณใกล้เคียง ใช้เชื้อราบิเวเรียบัสเซียนาฉีดบริเวณพื้นดินทำให้เกิดโรคกับมอดกาแฟ ภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนและชื้น การจัดการแบบผสมผสาน Integrated Pest Management เช่นการใช้เชื้อรา แมลง หรือสารสกัดจากพืช ฉีดพ่นในแปลง หรือใช้พริกโรยบริเวณใต้ต้นกาแฟ ก็จะช่วยไล่มอดเจาะกาแฟที่อยู่ในดินให้บินขึ้นมา และติดกับดักได้เช่นกัน เห็นไหมล่ะครับว่าแมลงตัวจิ๋วเหล่านี้สร้างความเสียหายมากมายขนาดไหน แถมยังแพร่พันธุ์มากขึ้นทุกวัน พร้อมเข้าทำลายผลิตผลในโรงเก็บ หรือในบรรจุภัณฑ์ได้ทุกเมื่อ จากคลิปข้างต้นนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของแมลงทั้งหมดเท่านั้น ตอนต่อไปเราจะพาไปทำความรู้จักกับแมลงตัวไหน ฝากติดตามชมด้วยนะครับ